สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณลุง เมื่อเช้าเราได้ใส่บาตรพระกี่รูปคะ
เมื่อเช้าใส่บาตรได้สามลูก
ก็มี
อ่าพาวัดหนองข้าวหมูหนึ่งลูก
วัดหนองข้าวหมูหนึ่ง
แล้วก็
ชักกระไผ่
ช่างไฟสองลูก
สอง
แล้วก็ถวายอาหารสองลูก
แล้วก็ หลวงตาฝนกับพระตีลงสีข้าวนะคะ
อ่ารวมเป็นรวมเป็นห้า
ค่ะ นำบุญมาฝากนะคะ วันนี้ตอนเช้าป้าตากับคุณลุงแดงใส่บาตรและถวายภัตตาหารพระทั้งหมดห้ารูปนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพระรัตนตรัยปกป้อง พอหลังจากใส่บาตรกลับมาบ้านสักพัก อ้อวันนี้ วันนี้สาเหตุที่ต้องมาทำคลิปที่บ้านเพราะว่า <coughs> เมื่อตอนสาย <coughs> ป้าตาก็ไปส่งของให้น้องอิ่ม
อืม
และคุณลุงแดงก็ไป
ธุระ
ไปทำธุระนะคะ แล้วก็ กลับมานี่ก็ ฝนก็ สักพักฝนก็ตกเนาะ
อ่า
พอฝนตกก็ป้าตาพอฝนตกก็ไม่อยากออกไปไหนแหละ มันเฉอะมันแฉะ ก็เลยไม่ได้ไปไหนก็เลย คิดว่า เดี๋ยวพ่อเออคุณลุงแดงก็เลยบอก เดี๋ยวก็ทำคลิปที่บ้านเราก็แล้วกัน แล้วก็เลยบอกโอเค แล้วก็มาทำคลิปที่บ้านเรา ตรงนี้ก็จะเป็นห้องทำงานของคุณลุงแดงนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะทำงานมา แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นเบาะที่สีนวลเขาเป็นที่ของสีนวล เขาก็จะขูดกกแกกกแกก วันนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้ป้าตารู้ว่า คนเรานะ คนรัก เท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ อย่าเด่นอย่าดัง เดี๋ยวจะเป็นภัย มันมีจริงบนโลกใบนี้นะคะ ไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรม มันมีจริงๆ เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่เห็นวันนี้ สิ่งที่ได้รับรู้ในวันนี้ มันจะเป็นครู ให้เราอ่ะ อยู่ด้วยความระมัดระวัง อยู่บน อยู่บนศีลเนี่ย ศีลทานภาวนาเนี่ย เราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่า คนคนนี้เขาแต่งตัวดี จิตใจเขาจะดีเหมือนเสื้อผ้าอาภรณ์ไหม มันก็เลย วันนี้คุณลุงแดงถามว่าทำไมวันนี้หนูเศร้า <laughs> หนูบอกว่า บอกว่าคนที่เรา เออ มันก็ทำให้เรารู้ไว้ว่าเราไม่สามารถที่จะเอาชนะวิบากกรรมได้ แต่เราสามารถที่จะปฏิบัติ กรรมดีได้ วิบากกรรมช่าง เมื่อทำแล้วต้องชดใช้ แล้วจะไม่ทำอีก คือคนดีจะต้องรู้ว่าสิ่งไหนที่มันไม่ดีแล้วเราเคยทำ เราจะไม่ทำอีก เหมือนการทำผิดถูกไหมคุณแดง
ใช่
เราจะไม่ทำผิด ซ้ำซาก ผิดหนึ่งต้องเป็นครูและ ถ้าผิดสองนี่ ไม่ใช่ครูแล้วเป็นหมา <laughs> ผิดสามไม่ใช่คนแล้ว เราก็เลยบอกว่าเนี่ย วันนี้เราก็ได้นั่งคุยกันนะบอกแล้วเออ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ พรุ่ง
มันมีการโดนหลายๆอย่างกลั่นแกล้งบ้างอะไรบ้าง
ใช่ เออ
นะ
ใช่ คนเรา กลั่นแกล้งกันเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าชาตินี้เราทำอะไร แต่ถ้าเราทำเด่นเกินไปเนี่ย มันก็จะไม่ดี ถูกไหม ซื่อ ใช้คำว่าซื่อสัตย์ไม่ได้ เรา เราอยู่ใน เราอยู่กับคนไม่ดีเนี่ย ต่อให้เราทำดียังไงเขาก็ไม่เห็น ถ้าเราไม่ใช่พวกพ้องเขา มันก็ลำบากในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นก็ยังบอกเลยว่า ยิ่ง ยิ่งอยู่ ยิ่งรู้ ยิ่งเห็นน่ะ มันก็ยิ่งทำให้เรามองเลยนะว่า โลกภายนอกนี่มันน่ากลัวนะ มันน่ากลัวจริงๆเลยวันนี้ก็เลยบอกเออ แล้วก็วันนี้ได้รับ จดหมาย ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร เอกสาร
เอกสารหนังสือ
หนังสือจากขนส่ง เขาก็ถึงนางสุชยาทิพวารี มันมีตราประทับ ประทับครุฑด้วยนะ ป้าตาก็แกะออก
ให้
แกะออกอ่าน
มาให้เราไปต่อทะเบียนรถไถซึ่งรถไถเราขายไปนานแล้ว
เออ ให้ไปต่อทะเบียนรถไถ ป้าตาก็ ไอ้ทะเบียนตคสองหนึ่งสองสี่นี่
ใช่
รถอะไรวะ ป้าตานี่จะไม่ จะไม่เคยรู้เลย ทรัพย์สมบัติเนี่ยเป็นชื่อของป้าตาก็จริงอะ
ต่อต่อรถไถ
แต่ป้าตาจะไม่รู้หรอกว่าป้าตามีอะไรบ้าง เราก็เลย พอดีคุณแดงไปทำธุระใช่ไหมก็เลยไม่โทรไป แล้วมันก็ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่โดยเป็นเบอร์มือถือ ป้าตาก็เอาเบอร์มือถือหลักของป้าตา เอ้ยไม่ได้เว้ย ไอ้เบอร์มือถือหลักนี่ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเอาไป ไป ไปโยงกับ
กลัวกลัวเป็นมิจฉาชีพ
เออ กูเป็นมิจฉาชีพ เสร็จแล้วเราก็เอาอีกเบอร์หนึ่งโทร พอโทรเสร็จเรียบร้อย เขาก็รับสายเสียงผู้หญิงนะ เราก็ถาม เขาก็จะบอกเลยนะว่า สวัสดีค่ะ ขนส่งจังหวัดระยองเลยก็เลย แล้วป้าตาก็ถามเขาว่า เออ ขนส่งตั้งอยู่ที่ไหน เอามา ถ้าคนมันไม่ใช่เจ้าหน้าที่ มันจะไม่นั่น เสร็จแล้วก็เลย เขา เขาก็จะบอกเลขที่ที่อยู่แจ้งมาต่างๆเลยนะ แล้วอันนี้เราก็ แล้วเราก็เลยถามว่า แล้วเธอเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆเหรอ เขาก็บอกใช่ค่ะ คือ เออ เขาก็ตอนแรกก็เลยถามว่า แล้วคุณมีอะไรที่จะ ที่จะให้ทางเขาได้เนี่ย เราก็เลยว่า พอดีป้า เราก็ใช้คำว่าพอดีป้าเนี่ย มีเอกสารมาถึงตู้ปอนอของป้าเนี่ย เขาบอกว่าให้ป้าไปต่อไปอะไรนะ
ต่อทะเบียน
ต่อทะเบียน ร้อยแปดสิบหกบาท เขาบอกจะไปผ่อนชำระก็ได้ ก็เลย ก็เลยบอกว่า ป้าอยากรู้ว่า มันเป็นรถอะไรอะลูก คือ เสร็จแล้วเขาก็เลยบอกเป็นรถรถไถค่ะก็เลยอ๋อ คือตอนนี้ป้าเนี่ย
ขาย
โอ้นานมากเลยนะหนูเป็นสิบปีเลยนะเกือบสิบปีเลยนะที่เรา
เออ
ที่เราขายรถคันนี้ไป เด็กก็เลยบอกว่าคือเขาไม่ได้เขาไม่ได้ส่ง เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวต้องให้คุณลุงแดง
เขาไม่ได้ไปต่อทะเบียน
เขาไม่ได้ต่อทะเบียนเพราะรถน่ะมันคงจะวิ่งอยู่ในในสวนในสวนใน
เดี๋ยวไล่เขา
คือเอาไปใช้งานในไร่ไม่ได้ออกถนนไง
มันไม่ใช่รถนี่มันเป็นรถทำงานรถไถ
เสร็จแล้วเขาก็บอกมันต้องเสียภาษี เราก็เลยถามว่าเดี๋ยวแล้วเราจะทำยังไงเขาเลยบอกว่าเราต้องไปที่ ที่เจ้าของโห
อ่า
จะอยู่หรือจะตายกันก็ยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
พรุ่งนี้ต้องไปตามหาอีก
เสร็จแล้วเขาก็เลยบอกว่า ป้าต้องไปเอาอะไรนะ เออสัญญาซื้อขายมาแล้วป้าก็ต้องเก็บสัญญาซื้อขายนี้ไปตลอดชีวิตเลยนะ หายไม่ได้นะเราก็เลยบอกเออเผื่อรถไถมันไปทับใครเขาขึ้นมาเนาะ แม่นึกบอกเป็นอะไรที่แบบ ที่ที่มัน เราคิดว่าง่ายอ่ะแต่มันไม่ง่ายไงเพราะฉะนั้นถึงบอกทุกคนเลยนะคะว่าจะซื้อขายอะไรใครเนี่ยต้องเก็บหลักฐานต่างๆเอาไว้ แล้วป้าตากับคุณลุงแดงเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยเก็บหลักฐานอะไรเลย เนี่ยมันถึงเป็นเหตุที่ให้คนอ่ะ หาช่องโหว่ในการหากินกับเราได้ เพราะเราเคยพูดนะจำได้ไหมเราเคยบอกว่า
อืม
เอกสารไม่ใช่ของเราเวลาที่เราทำอะไรเสร็จเราจะคืนเอกสารกลับไปกับเขาพี่ติ๋มยังเตือนเลยว่าตาต้องถ่ายเอกสารที่จะคืนเข้าไปด้วยนะเราก็เลยบอกว่าทำไมล่ะพี่ในเมื่อเราเป็นเราไม่ได้คิดอะไรอ่ะ เราไม่ได้คิดอะไรเพราะเราถือว่าเออเราคิดว่าเออเอกสารแล้วเชื่อไหมเคยมีคนที่จะจ้างป้าตาไปทำเขาเรียกว่าอะไรนะไป
คือเราเราคิดดีเราคิด เราไม่ได้โกงไม่ได้อะไร
จ่ายกับข้าวเหรอ แล้วให้ลงบิลป้าตาบอกป้าตาเอางี้ดีไหมไม่ต้องลงบิลไปซื้อของให้ก็จริงสมัยก่อนคุณลุงแดงไปนี่ตีหนึ่งตีหนึ่งเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนี่ไปซื้อของนะซื้อผักผลไม้ให้
อ่า ให้เราไปบวกเอากำไรให้เราไป
ไม่ไม่มันไม่ได้ให้เราไปบวกไปเอากำไรมันให้เราไปทำบัญชีไปทำบัญชีมาว่าเราซื้อของอะไรไปบ้างกี่กิโลกิโลแล้วเราถามว่าเอาอย่างนี้ได้ไหม
ได้ อ่า
เราซื้อของมาเท่าไหร่เราได้บิลจาก
อ่าแม่ค้า
จากแม่ค้าเท่าไหร่เราส่งคืนคุณแล้วให้คุณไปทำได้ไหมอันนี้ป้าตาทำงานให้เขาฟรีเลยนะ
อ่า เราไม่ได้คิด
ทำงานให้ฟรีเป็น
จะเอา
เออเราไม่เคยคิดอย่างเงี้ยเราบอกให้เขาไปทำเองให้เขาไปทำของเขาเองเพราะเราเป็นคนที่หนึ่งไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับตัวเลขจริงๆแล้วแต่ป้าตาซื้อของผักคะน้าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยสับปะรดหนึ่งร้อยบาทเนี่ยป้าตาก็เอาบิลจากแม่ค้าให้เขาไป แล้วเขาก็ไปจัดการเอาเองสิ ผลปรากฏว่ามันเป็นช่องโหว่เห็นไหม เราถึงต้องสอนลูกสอนหลานเราเลยแล้ว เก็บเอกสาร ไว้ให้ดีที่สุด ให้ดีที่สุดเลยเพราะมันมีคนที่ หากิน ตรงตรงช่องโหว่ตรงช่องโหว่
ใช่ ตรงนี้อยู่ไง พอเขา เอ๊ะทำไมคุณทำไมซื้อแพงกับเราอะไรเงี้ยแล้วของไม่ดีแบบเราอะไรเงี้ยเขาก็เลย
อืม แล้วเรามีการนี้เนี่ย
เออ
เราไปซื้อของใครนะอย่างสับปะรดพี่เพนเนี่ยเราบอกพี่พี่เพนบอกว่า
อ่า ถ้าไหนไม่ดีก็เขาเปลี่ยนคืนได้ด้วย
ตาถ้าไม่ดีนะเอามาคืนนะ
อ่า
เชื่อไหมว่าทุกวันนี้ทุกวันนี้นะไปให้ดูเลยว่าร้านค้าแต่ละร้าน
อ่า
ไม่มีใครเขารับคืนหรอกแต่เพราะว่าเราเนี่ย
เป็นคุ้นกันนะเราความซื่อของเราอะ
เรารู้จักมักคุ้นคุณลุงรู้จักเจ้าของสวนคุณลุงรู้จักเจ้าของ เออแผงเผิงต่างๆเนี่ยเพราะว่าเรามีบุญคุณกับเขา แล้วเขาก็ไม่คือ
เรา ทำงานเราไม่เคย
คือเขาต้อง อะไรก็ได้เขาจะให้เราในสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยเขายังบอกเลยถ้าไม่ดีเรายังบอกเลยว่าเอาให้ดีนะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นลูกจ้างเขานะเราไปทำให้เขาเพราะเขาไม่มีคนซื้อให้
อ่า
เพราะเราสงสาร และเขาอยู่ไกลเราเลยต้องตื่นตั้งแต่เที่ยงคืน
อ่า มะละกอบ้างอะไรบ้าง
ตีหนึ่งตีสองตีห้าต้องไปส่งแล้วเชื่อไหมเงินเดือนไม่ได้นะคะเขาให้ค่ารถเท่าไหร่นะ เอ่อกิโลละสามบาทกิโลละสามบาทนะไอ้เจ้าวานะเจ้าวาบอกว่าไม่ได้ป้าตาป้าตาต้องบวกเป็นกิโลละสามบาท
บวก ค่าน้ำมันนะ
เราก็เลยบอก <coughs> พอมาถึงตรงเนี้ย เราจะเกิดความรู้สึกเลยว่า
อ๋อแบบนี้เอง
ความดีนี่ไม่ได้เป็นเป็นเกราะคุ้มครองภัยเลยนะความดีของเราเนี่ยมันทำให้คนดูว่าเราโง่ แล้วมันก็เอาผลประโยชน์ตรงนี้มาหากินกับเรา เราถึงบอกเลยว่าอืม เราไว้ใจใครไม่ได้ไว้ใจใครไม่ได้เลย แม้กระทั่งตัวเองอย่าไว้ใจตัวเองนะ ถ้าตัวเองไม่มีศีลศีลธรรมเนี่ยคำว่าศีลธรรมเนี่ยอย่าไว้ใจตัวเอง แล้วยังบอกว่าคนเราจะสอนลูกสอนหลานเลยอยู่กับเงิน เงินของเขาไม่ใช่ของเรา
ใช่
จำไว้เลยเงินของเขาไม่ใช่ของเราอยู่ไปอยู่มาอย่าคิดว่าเอ้ยนั่นเงินเขา
ไม่พ่อพ่อพ่อผมก็สั่งมาเพราะว่าพ่อผมอยู่คลังนี่ว่าเงินขนาดไหนพ่อว่าให้มองเป็นเศษกระดาษ
เงินเรา ใช่
อย่าให้มองเป็นเงิน
เราถึงบอกว่าโอ้โห
อ่า
ววิบากกรรมเนี่ยมันมันเลี่ยงไม่ได้เลยเราโชคดีนะ
ไม่เคยโอ้ เมื่อก่อนผมเก็บ
สิ่งหนึ่งนะที่ป้าตากับคุณลุงแดงเห็นและบอกต่อๆมาได้ทำไมถึงมีเส้นทางบุญของฉัน ถ้าเราไม่มีบุญนะ โอ้โห
โอ้ยไม่มีไม่มีเขาต้องไม่มีเรามีเราต้องไม่มีเขาผมคิดอย่างนี้เลย
ใช่ คุณลุงคงลุงคุณลุงนี่
ดีแล้วพอผมไป ท่านยังบอกเออขอบคุณท่าน นั่นพระอาจารย์สอนได้ดีมาก
ท่านมหาศิรัตน์บอกไปเลยเนี่ยท่านสามารถทำให้คุณลุงหยุดได้นะ
บอกว่า ให้
หยุดหยุดหยุด
โอ้
ไม่งั้นคุณลุงบอกเลยคุณลุงไม่คุณลุงว่าอะไรนะไม่มีเขาต้องไม่มีเรา
ในเมื่อในเมื่อกลั่นแกล้งกันถึงขนาดนี้
คือ โห ชื่อเสียงหายหมดทำความดีมาไม่ไม่เคยเลยและโดยเฉพาะคนเก่าคนแก่ที่เป็นเพื่อนป้าตาจะรู้เลยนิสัยเลยว่าป้าตาเป็นคนยังไงป้าตาเป็นคนที่ กินข้าวของใครเขาหนึ่งจานยังต้องคืนเขาเลย ใครให้ข้าวให้น้ำบุญคุณนี้ก็ยังคืนเขาตายไปแล้วยังต้องทำบุญให้
จนปัจจุบันนี้ไม่อยากทำอะไรให้ใครไง
ไม่ ใช่บอกเนี่ยอย่างมาคนมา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 บอกให้คุณลุงช่วยนู่นคุณลุงช่วยนี่
ไม่อยากทำอะไรให้ใครแล้ว แก่แล้ว ไม่เคยอยากทำแล้ว
คุณลุงยังบอกเลยว่าบางทีบางทีไม่อยากทำให้ใคร
ถ้าไม่ใช่ญาติถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องก็จริงๆก็
คือไม่ไม่อยากทำอะไรให้ใครไม่ไม่อยากสร้างศัตรูกับใคร
นะ
ไม่อยากไปเพราะเรารู้นี่ว่าโลกบนโลกใบนี้ บนโลกใบนี้มีสถานที่เดียวที่ยุติธรรมสำหรับ บนเส้น บนเส้นทาง ทางธรรมก็ไม่ใช่จะยุติธรรมร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางโลกก็ไม่ต้องพูดถึงคนชั่วอยู่กันเยอะแต่นรก ยุติธรรมเสมอ คุณทำอะไรมานะคุณก็ถึงบอกไงนะ
อืม
ดูรายการเขาบอกว่า
จะไปใช้ไปใช้ไปใช้หนี้กันเองแล้วกัน
คุณ คุณโกหกบนโลกมนุษย์ได้ แต่คุณ มาโกหกในโลกของเราไม่ได้อันนี้ท่านยมพูดมา เราจะบอกเลยว่าที่ที่เดียวอ่ะที่คนทำผิดจะได้รับความยุติธรรมนั่นคือโลก นรก นรกเท่านั้นนะที่จะตัดสินว่าคุณทำผิด หรือคุณทำถูกเนี่ยเราถึงบอกเลยว่าคนใดทำสิ่งใดไว้ผู้นั้นก็จะต้องได้รับกรรมในการกระทำ เราผ่านตรงนี้มาแล้วเราเราถึงบอกทุกวันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงบอกตรงๆเลยว่า
เริ่มทำบุญพรุ่งนี้
เรา เราขยาด นะเรากลัวเลยเรากลัวแบบ กลัวจะเจอคนไม่ดีอ่ะเพราะว่าเราดูว่าเขาดีแล้วเขาไม่ได้ดีมันเสียใจนะเสียใจอย่างสุด สุดซึ้งเลยแหละ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราก็ต้องไป ใส่บาตรพระปริวาสกันดีกว่า
พรุ่ง พรุ่งนี้ป้าตากับคุณลุงแดงวันนี้ป้าตาก็เตรียมเตรียมน้ำเตรียมขนม
ทำบุญ
นมเนยอะไรของ
เลยยี่สิบชุดพอบอกว่า
เอ่อของท่านทั้งหลายอ่ะที่ ที่เรามีเนี่ยขนมในบ้านกาแฟเครื่องดื่มร้อนก็ใส่ถุงแพ็ค
ไอ้นั่นได้มาร่วมร่วมทำบุญเอาไว้ไง
เอ่อแล้วก็น้ำดงน้ำดื่มเนี่ยแล้วก็จะไปใส่บาตรพระปริวาสที่ บ้านเก่า
มันเก่า
พรุ่งนี้จะเอาแต่เช้าหน่อย จะได้เนี่ยแล้วก็เลยบอกว่า เราอ่ะต้องต้องรีบทำแหละเพราะเราบอกตรงเลยว่าจริงๆนะ คุณจะวิ่งเต้นคุณจะวิ่งหนีคุณจะวิ่งเต้น คุณวิ่งไปเถอะแต่คนที่จะวิ่งตามคุณ นั่นคือกรรม วงล้อแห่งกรรมมันจะวิ่งตามคุณ อย่าหยุดนะ หยุดวันใดนะเหมือนเขาเรียกอะไรนะหมาล่าเนื้อ เนี่ย คนเราต้องบอกเลยว่าไม่เอาแล้ว เนี่ยมันทำให้คนเรามีความรู้สึกแบบ เราเบื่อการที่เราจะออกไปข้างนอกนะ เราเบื่อมากเลยเราเบื่อที่ที่เราจะต้องไปเจอคนที่แบบ โอ้ย ลักษณะดีพูดดีดูดีแต่จิตใจไม่ดีเนี่ย แล้วคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้เป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆก็แผ่เมตตาทุกวันนะขอให้ความดี ก็ยังอย่าง บทสวด ชัยมงคลของ หลวงพ่อจรัญนะนะจะธัมโม
ไม่ใช่
ที่บอกพาหุง เห็นไหมคะว่าคนเราอ่ะ คนที่จะดีกับเราร้อยเปอร์เซ็นต์คือพระพุทธเจ้า คนอื่นนั่น เราไม่ใช่ญาติเขาก็ไม่ได้ดีกับเราร้อยเปอร์เซ็นต์
คือบอกว่าพระเจ้า
เหมือนบางคนอ่ะเป็นญาติก็จริงแต่ก็ไม่ได้ดีกับเราร้อยเปอร์เซ็นต์ พระพุทธเจ้า
ยังโดนนินทา
มนุษย์ขี้เหม็นอย่างเราจะไม่โดนนินทาได้ยังไง แล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่มีในปัจจุบันนะคือ สิ่งที่เราบอกเมื่อวานเมื่อเช้าใส่บาตรคุณลุงยืนยืนรอพระแล้วก็ป้าตาก็จะถ่ายรูปเอ่อท้องฟ้าเราก็เห็นแสงแสงทองของท้องฟ้า ก็ยังบอกคุณลุงแดงเลยว่า เราอย่ารอแสงทองของพรุ่งนี้นะ เพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ฝนอาจจะตก ท้องฟ้าอาจจะมืดมิดก็ได้แต่ในขณะวันนี้เราเห็นแล้วเนี่ยว่าท้องฟ้ากำลังลำไรเนี่ยเรารู้แล้วล่ะวันนี้ท้องฟ้าเดี๋ยวจะสดใส ชีวิตคนก็เปรียบเนี่ยเปรียบเหมือนท้องฟ้าเดี๋ยวสดใส เดี๋ยวมืดครึ้มเดี๋ยวอึมครึม เดี๋ยวฟ้าร้องอย่างวันนี้ฝนทำท่าจะตกก่อนฝนจะตกก็ฟ้าก็ร้องหน้าดูเลยร้องจนบางครั้งป้าตาก็ไม่อยากจะออกไปนอกบ้านเลยป้าตากลัว ป้าตากลัวเสียงฟ้าร้องมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะเพราะว่า คงจะสาบานไว้เยอะ สาบานว่าจะรักเดียวใจเดียว <laughs> เอาละค่ะ ก็สำหรับวันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงก็เดี๋ยวจะต้องเดี๋ยวพอคุยกันจบแล้วป้าตาก็จะเข้าห้องพระ สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นั่งสมาธิ
สวดมนต์
จะมากจะน้อยทำทุกวันนะคะทำเถอะ จำได้ว่าพระอาจารย์เต๋าบอกว่าแค่งูแลบลิ้นช้างกับช้าง
ช้างกระดิกหู
กระดิกหูเนี่ย การนั่งสมาธิถือว่าเป็นบุญแล้วนะคะเพราะฉะนั้นทำเถอะค่ะอย่าคิดว่าเล็กๆน้อยๆจริงๆนะคะตรงนี้เป็นแสงสว่างที่จะนำทางเราไปสู่ปรโลก และเราจะไปเจอกับท่านยม ท่านจะบอกเลยว่า หนีอะไรหนีได้แต่หนีกรรมหนีไม่ได้โกหกบนโลกมนุษย์ได้แต่โกหกในนรกไม่ได้ สำหรับวันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงอ้ออย่าลืมนะคะรักเราชอบเราอย่าลืม กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะสินค้าก็มีเท่าที่เห็นน่ะอยากอยากอุดหนุนเราก็เข้าไปดูในคลิปต่างๆนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ป้าตาพูดกันหลายรอบแล้วนะก็จะกล่าวคำว่าเส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ